สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้องพ้อกับเขยหล่าคือเก่าเนาะ อุกอังอ้าวโลพี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกก้าเฮาก็ได้คืนหนึ่งพอฝนตก โฮมแท้ๆพี่น้องเอ้ย โฮมคักๆบาดนี้ โอ้ย อุกอังอ้าวโลพี่น้อง ทางเขาลุงหิงกะติก ทางกะหว่าน จักหว่านแล้วหรือยังฝนตกบาดนี้พี่น้อง อ่าโต บุญโฮมบาดนี้แล้ว วานนี้เฮาก็พากันลุยเนาะ ทั้งไถทั้ง คาดทั้งหว่านได้ห้าไฮ่พี่น้อง ได้ห้าไฮ่เนาะ ผู้ก้าก็เนาะ สองไฮ่ที่เฮาเห็นทางหน้านี่ก็ ป้าเนาะป้าดำเป็นคน หว่านเนาะไฮ่เทิงสุดผู้สามไฮ่นะไฮ่เทิงน่ะเป็นลุงแท็ก สองไฮ่ลุ่มเป็นเขยหล่าเนาะ ถ้ามาเบิ่งผลงานว่ามันสิงามส่ำใด แต่ละคนที่หว่านเนาะ แต่คันฝนตกก็ย้านแต่มันโฮมนั่นแหละ คันฝนตกนั่นนี่ เพราะว่าข้าวมันยังบ่ทันติดซ้ำ ข้าวยังบ่ได้แตกงอกยังบ่ได้เดินฮาก ฝนเพราะว่าตก บรรยากาศก็ ยามนาเต็มตัวเลยพี่น้องเอ้ยฮอดยามนาเต็มตัวเต็มที่แล้วเนาะ ฝนตกมาแนวนี้ก็เต็กคักขนาดเลย เย็นสบายเลยฝนตกเย็นสบายคักขนาด พี่น้อง ย้านแต่แนวเดียน ย้านแต่แนวเดียวย้าน ข้าวโฮมนั่นแหละ ย้านกล้าโฮม พาไปอยู่เถียงป่าหมดเลย แต่กี้พากันนอนอยู่ในนี่ ฝนตกมาหลุดย้ายถิ่นเลย ไปอยู่เถียงป่าแซวๆ เขยหล่ากำลังไปป้านคะนา มันก็ได้ประมาณวาหนึ่งพอฝนตก ไปแถมคะนาได้วาหนึ่งฝนปะตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอากาศโอ้ยมันเอ้าเห็ดพี่น้องช่วงนี้ เห็ดปวกออกหลาย ขนาดฝนตกยังว่าฮ้อนขนาดเลย ฮ้อนเอ้า ก็ย้อนฝนตกแล้วสิเย็นอันนี้ ฮ้อนขนาด คันตกก้าแล้วบ่ได้ไปไสแล้วพี่น้องบัดนี้ เฝ้าแต่ก้าคู่มื้อคู่เว็น ไปไสก็บ่ได้แหล้ว เพราะว่างัวควายเนาะ งัวควายทางเฮาหรือว่าทางเขาเจ้าก็ยังบ่มีไผผูก เพราะฉะนั้นเจ้าของก็ต้องเฝ้าอยู่นี่แหละจนเฒ่าดำ ประมาณยี่สิบเอ็ดมื้อเนาะอย่างเร็ว ยี่สิบเอ็ดมื้อก็สิได้ดำ เฮาตกก้าวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ดมื้อก็แม่นได้ดำเลย คันมีน้ำ โอ้ยแฮงๆมาแฮงมา แฮงๆ แฮงเข้าแฮงเข้าเลย มันก็ได้ห้าตาเนาะทั้งหมด เฮาสิตกแปดตา ปีนี้เฮ็ดนาสองทุ่ง เฮ็ดสองหม่อง ทุ่งหนึ่งบ่ได้เฮ็ดเนาะ มันค่าฝุ่นค่าปุ๋ยแพง น้ำมันก็แพง เพราะฉะนั้นเฮ็ดแต่สองทุ่งพอพี่น้องพอได้กิน มันบ่ไหว ป้าพี่น้องเฮงกระเต็กแห้งบานนี้ อืม โฮมแต่โฮมคักคัก โฮมแท้ๆพี่น้องเอ้ยโฮมคักคัก บ่พอคักคักกะนี่เบิ่งแน่ ป๊าโต โอ้ย เมื่อยโลดอันนี้ โอ้ มืดผ้ามัวดินเลย
รัสเซียรัสเซียอ่ะอ่ะ จูเนียร์ ไม่น่าจะเจ้าเลย ไม่รู้จะเจ้า
แห้งแห้งแห้งพี่น้อง
ว่าอย่าลงมาคุยลูก พี่พี่พี่ ร้านเกี้ยงมาแล้วผมมา เอาคุณ
โอ้ยต้องเป็นห่วงกับตลาด
โอ้ยตัดไปไกลๆหน่อยพี่เอ้ย โอ้ยบอกเจ้าก็มาเอาพวก
มาโทษกับตลาด
พวกที่ว่าโอ้ยขาว
มันสิโฮมบ่เฮ้ยซ้ำนี่
ผม
บ่โฮมบ่
ผม
ตอนนี้มาใส่อยู่เทียง ป้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วก็ต้องมาใส่อยู่เทียงป้า คนเฝ้าก้าก็สบายดีเนาะ
ไว้ขนาดนั้น ฝนตกแรงน้ำจะมาจากทัน
เรียนน้ำพล
แล่นครบคน
ว่าแน่นี่ว่าเรียนน้ำ สบายคักเนาะ
คิ้วเจ้าเด้บ่เป็นคิ้วข่อย
คิวหยังอีก
คิ้วเจ้าเผา
เพิ่นว่านลงเลยบ่เขาอันลุงตุ้ย พ่อใหญ่พาม
ร้านใครอยากนั่ง
บ่
อ้ายไม่ได้กินนี่แม่ป้าป้าเนี่ยลูก
เพิ่นว่านลงเลยบ่
ยัง
เออใครอยู่ดอกซะ
โอ้ยดินด่าฮักอ่าแล้วใช้ตอนเช้ายันตอนแรกนะพัง ไอ้ยักษ์กะหวานนะบอกยันอื่นปุกจัก
โอ้ยประมาณนั้นดอก ประมาณจัก หกโมง
ตกไปแห้งนะเท่ากับตกมันแล้วเลยเนาะ
มันบ่โฮมบ่คือว่า
มันบ่โหม แต่พ้นตกแล้ว ล่มสาดนั่นมันจะโหม
ไผสาวสลดใจปะ
สามแยก
เออ
การโยก เท้าเสี่ยวข่อย
สาวสลด ไผเอ้ย
เท้าเสี่ยวข่อย
แม่เฒ่าเสี่ยวเจ้า
พอเขา
เสียวเด็กเสียวน้องบ่
คนใดอะนะเสี่ยวคนใด
เพื่อนมาตรการนี่
เฮือนหลังใดเด้นี่
เพื่อนชุดคุณ
อยู่สามแยกนะดูผู้ มีเสี่ยวบ่อยู่ผู้กะ
เสียวแมวเอ้ยพุ่นตัวน่ะแต่ว่า
เดี๋ยวนี้ตรวจแน่
คนเดียวกันนะ
พี่น้องเดียวกัน
อืม
อ่ากินหลาย
แน่กันว่าเสี่ยวคือบ่เห็นมันบ่เห็นไปบ่เห็นแว่จักเทื่อ บ่เอ้ย
ฮะ
ไปคือบ่เห็นแว่
เมื่อค่อยกับข่อยเอาพวนเขากับบ่ได้แสบมาเลยเพื่อเล่นเฟซใหม่
แต่เก่านะ แต่เก่านะแชทมาบ่
มาเล่นน้ำ
เออเฮือนอยู่ซ้ายมือบ่คันเวลาไปน่ะ
อืม
เออ ในสามแยกเลย
ค่ะทำเนี่ยไป
เออ ใกล้กับเฮือนนั้นเขาเจ้าพ่อใหญ่นะผู้หาซื้องัวซื้อควายน่ะบ่
อยู่ใกล้เด้อ อยู่ใกล้ๆได้
เจ้าคือบ่ไปซะ
บ่ พออันที่มัน ไปเมืองไปเมืองเลย เอาพอไม่ใช่ไปเมืองเลย
ถ้าสื่อนี่ได้หูสื่อ งานเธอเป็นยังก็
เนี่ย
ว่าอยากนอนเหรอพี่ไปนอนไปดู
หมอเป็นหวัด
ไปเนาะ
ตอนนี้ไปลุงไหม
เชียร์แต่มื้อใดป้าเพิ่นเชียร์แต่มื้อใด
บ่ได้นี่นะซาละ
อืม เราก็เฒ่าแฮงแล้วแต่ว่าจะว่าเป็นพ่อใหญ่
เออใช่
เว้าซื่อเนาะแถวบ้านเฮาปีนี้น่ะเนาะแถวบ้านใกล้กันนี่นะ
นี่นะ
แทบสิบ่เว้นมื้อ แสดงว่าโดนหลอ้ก
น้ำเอ ย
ยั่วยั่วให้ย่าไปทางอื่น
ยั่วให้ยาไปทางอื่นให้เฮ็ดน่ะไปผู้เดียว
<laughs>
แต่แม่นสลาดเนาะ
โทษฐานบ่ฮ้องไปบ่ฮ้องยาเอามายากินน้ำเด้อ
<laughs> สลาดเด้อันเจ้าอันยั่วเขาย่าไปทางนั้นเด้อบ่ข้อยสิไปทางนี้
ไปน่ะไปกับผัว
เออ
พวกเพิ่นบ่หน้าซุ่มซุ่ม ซุ่มผู้ใหญ่เรื่องน่ะ บ่าวดาวก็เสียบาดนี่
อ้าว ต่างคนต่างเชียร์
ตอนตอนนั้นน่ะอันบักควันกับเมียเสียเนาะเฮ้ย ไป
เออมัน น้องน้ำก็กล้าไปผู้เดียวเนาะ
โทรมาหาแม่น้องเทนว่าอยู่โคกหน้าพ่อใหญ่เรือง
สัญญาณของพี่อย่าว่านะนั่น กูสิโทรหากันได้
โทรเบอร์เฮ้ย
ก็ได้ว่าอยู่หน้าพ่อใหญ่เรืองเด้อ
อืม อะไรจุมเจ้าน่ะไปสองคนบ่ป้า
เออเราไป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 พ่อพี่นางท่อ
อ๋อ แสดงว่าเฮ็ดเราเองก็บ่จักแหละ เราสิเอามือฝากแม่เฒ่าเลาใส่ถุงน่ะ <laughs> บ่แม่นสิขายดอก
เฮ็ดหยัง เฮ็ดบ้านใหม่บ่ออกบ่ บ้านใหม่ออกหลายแล้วเอาโคตรหลาย
แฮ่งหลาย เว้าหาว่า
อ้าวเราพอแล้วมากูกิน เห็นจะถ่ายแน่
หยัง พอแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับช่องเขยหล่าสบายดี